ให้พี่น้องป้องไปมาทายเอาเด้อมาเบิ่งเอา นะ ได้
ตัวเลขสิอยู่วางใดเนาะปู
เอ๊นี่ตัวเลขตรงซื้อปูเว่าให้เห็นชัดแน่ปานนี้ได้นี่
บ่ให้ซี่ติปู
บ่ให้ซี่ให้เอาทายเอาเสียว โทรศัพท์ให้ระบาดเนี่ย
ฮะอิหยังล่ะ
เอาให้พี่น้องป้องไปมาเบิ่งเอาเด้อเห็นชัดแน่มันยืนอยู่พี่ปูก็ยังเห็นเลยนี่
เอาไปที่ละชุดที่ละชุด
โอ้แม่นอยู่เห็นอยู่อีหลีค่ะ 577
577 ตัวน่ะอย่าซี่เด้อ
577
577นะครับเด้อพี่น้องเอ้ย577เด้อ
ใช่ละโทรศัพท์ปู
ตอนนี้มีอยู่24ท่านเขามาเบิ่งอยู่นี่ปู
โอ้ที่เอาปูให้เห็นแล้วล่ะเด้อเลขก็คือ577เด้อพี่น้องป้องปายสุภุสุคน
นี่คอมเมนต์นะปู
ปูหักกันแล้วตอนนี้ให้แอดมินต่างๆคนไทยสำหรับผู้ใดอยู่น้ำปูแล้ว
จะคนละเบิ่งอยู่นั่น
ก็เห็นตัวเลขไปพร้อมกันเห็นกันเบิดสุภุสุคนแล้วปูก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายทั้งหลาย ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของปู่นาคมหาลาภเอาปูขออนุญาต ปิดกล้องไว้ท่าสมนีให้แอดมินเขาเจ้า ต่างๆนะพากันทายเอาเด้อเอาขอขอบคุณครับผมสลับปิดบงได้ละพ่อบาดเนี่ย
577นะครับ
ปิดก็บ่เป็นนี่
577
577นะครับเด้อ
มือไม้หัดขับ
พี่น้องเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ
FC เอาบาทนี่สิให้เพิ่นเข้ามาเบิ่งนะครับเด้อผู้ท่านได้เบิ่งกันมี
ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ค่ะ
นะครับเนาะสิได้ถอยออก
เดี๋ยวให้มันนั่นก่อนปู
577 นะคะ ถ้า FC โอ FC มานะ
เอ็นนิ่งแล้ว ครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมา
ถ้า FC ข่อยมาเนี่ย
เซฟครับปูเซฟ
โอ้ย
เรียบร้อย
สวัสดี50ท่านโอ้ 150ท่าน
2 นาที เบิดได้เป็นบ่บัด
ไปพี่น้องเฮาวันนี้
เรียบร้อยแล้วออกได้เลยบาดนี้ครับ
หูเห็นแล้วล่ะเนาะ 577โอ้ยชัดเจนค่ะท่านผู้ชม
ที่
เข้ากับตัดเลน77 57 75ทอนี่
เขียนไว้ได้บ่ค่ะเขียนไว้บ่
ทอนี่เนาะแม่น้อยเนาะ
มื้ออื่นเช้าอาจสิมาซองเบิ่งอีกแต่เช้าเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะตัวงามคือหยังนี่
อาเทียปูเพิ่นเห็น
โอ้ย
โธ่
เออพูดแล้วจะน้ำกระดาษพูดแล้ว
เดี๋ยว ให้พี่น้องเพิ่น
577เด้อครับเด้อนะครับ
ค่ะ
577ครับพี่น้อง577ครับตอนนี้เดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งคักๆก่อนเฮาจังเข้าไปเบิ่งครับ
ค่ะ
577นะครับเขียนไว้ครับ
เอา
ค่ะ577นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะท่านผู้ชมเด้อ
577ครับจดเอาไว้เด้อครับพี่น้องได้577ครับ
577งามคักชัดเจนนะคะ
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเพิ่นออกมาก่อนเดี๋ยวจังเข้าไปเบิ่งเฮาครับพี่น้อง นั่นแหละครับอยู่น่าสิเห็นอยู่ครับแต่ว่าหั่น
577
พี่น้องอาจสิเห็นอยู่ดอกครับ
ปูว่า
577ชัดอยู่ครับ
บ่ให้ซี่เด้อค่ะเด้อ
เพิ่นบ่ให้ซี้ว่าท่านพี่น้องอาจสิเห็นอยู่ดอกครับโอ้ย
บ่ให้ แต่ว่าก็
ชัดครับชัด577นะครับ
บ่ซี่ก็เห็นแล้วล่ะค่ะบ่ซี่ก็เห็นแล้วนะคะ
งามคักพี่น้อง
โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ 577 577 577 ท่อนี้นะคะ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ 577ครับ
ปีนหน้าปีนหลัง
ใส่เอากล้องมา
นี่แหละครับ577พี่น้องกับแคปหน้าจอไว้ครับ
ให้พี่น้องอยู่ทางห้องสดเห็นไปค่ะ
เขียนไว้แคปไว้ครับ
ห้องสวดห้องก็ง่ายกล้องให้ว่าหัน
ห้องสดห้องก็มาจ้าห้องก็มา
นะ
เอาเห็นบ่ค่ะ โอ้ย
577ครับเอา
เอาเดี๋ยวแอดซูมจักหน่อย
104ท่านครับอยู่ใน
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ห้อง คณะนี้ครับ107ท่านครับ 577 เด้อครับพี่น้องครับ577 ครับ
577เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ที่แตกยั่วๆอยู่นั่นมีแต่แอดมินพี่น้อง
108 ท่านแชร์ไปเยอะๆครับจะได้เห็นน้ำกันหลายๆครับ
อันแต่เจ๊น้อยจุดธูปได้ตัวใดกว่าก็แม่ครู่
106 ท่าน 108 ท่านครับ
เบิ่งคนอยู่ข้างนอกกันครับ
577พี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกครับเบิ่งแล้ว
คักบ่ครับเห็นคักบ่
577นะคะ577
ให้เบิ่งไปพร้อมๆกัน
เห็นอยู่ดอกครับเห็นพี่น้องก็น่าสิเห็นอยู่เพราะว่าเบิ่งจังซี่มันเห็นอยู่ไหมครับ
สี่บ่ได้นะครับสี่บ่ได้
ปูเพิ่นบ่ให้สีว่าซั่นครับเบิ่งเอาครับ
เคล็ดลับเคล็ดลับนะคะ เอาซุ่มแล้วค่ะซุ่มแล้ว ซุ่มหลายแล้วก็ไล่เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะซุ่มหลายๆหลด577ค่ะ
ไปพ่อไว้ก็ไปเบิ่งข้างคน
จดไว้แคปไว้เด้อค่ะเด้อ บดชัดจ้า
ชัดปะเนาะค่ะ
เอาฟังเสียงเอาก็ได้ค่ะ
น่าสิชัดอยู่ครับ577 ได้ครับ
เลขล่างได้ตัวใดครับ
รอก่อน
ล่อค่ะล่อ
เลขล่างต้องรอไปก่อนนะครับ ท่าน
มันบ่ค่อยชัด
สูตร
เห็นครับบ่ครับ577ครับ
สูตร16คิดค่ะสูตร16คิด เอาน่าจะ เพราะว่า ครบค่ะครบ เงินสตางค์เงิน ห้าง ครบค่ะครบ เอาได้หมดทุกคนไปเนาะค่ะ
577นี่เห็นไปเนาะครับพี่น้องครับ
มองเห็น573ครับ
เบิ่งเอาเด้อซี่เด้อ
577แหละครับมันอาจจะเป็นเงาครับ
นะครับพี่น้องครับ
แล้วแต่ตาสายตาเฮาเนาะ
ครับ
นี่แหละค่ะซี่บ่ได้ค่ะซี่บ่ได้
คุณบัวลอยบอกว่าเห็น573มาสั่น
เห็นคือกัน กับคุณนั่นโยคุณโยโย่ คุณโยโย่
มันนั่นมุมกล้องมันบ้านนี่
มันมืดเนาะค่ะมันมืด
มันอาจสิมืดครับแต่ว่าแอดนี่เห็น577คือจังปูเพิ่นว่าแหละครับพี่น้องอาจจะเห็นแตกต่างกันเพราะมันอยู่ที่มุมกล้องครับ
ต้องเบิ่งจังนึงก็คือ573คือเพิ่น
แต่ว่าเบิ่งจังนึงคืออีหลีเนาะ
ค่ะ
เอาบ่มันสิแม่นอีหลีบ่ ก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่ามันก็เป็นจังซี่ผู้โอ้เพิ่นเบิ่งอยู่ในกล้องมันอาจสิได้ครับอาจสิเป็น
เบิ่งอยู่ในกล้องก็คือได้ครับ
ฮะ
ถ้าเบิ่งอยู่ในกล้อง
โอ้เบิ่งอยู่ในกล้องก็คือเห็นบ่อาจารย์น้องใส
ครับนั่นๆๆจะแล่นรูปหน้ารูปหลังอยู่ได้ครับถ้าเบิ่งในกล้อง
577เนาะค่ะ
577ครับพี่น้องครับ
ชัดเจนนะคะ
เอาคือรูป
พี่น้องก็แชร์ไปเยอะๆนะครับเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ
โอ้ ลบเลยครับลบหาแล้วฟังตัวสุดท้าย
เอ้า
เห็นครบหมดทุกคนไปค่ะเห็นครบแล้วไปเนาะ FC ภูเขามาที่หลังมาใหม่
เป็นไหนเห็นเป็นตัวไหนพ่อตะไว้
โอ้ก็เห็นเป็น577ล่ะครับ
เพิ่นเขียนให้บ่ว่าซั่น
เห็นคือกัน
แอดจดไว้เขียนไว้แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวออกไปข้างนอกค่อยไปเบิ่งนะคะ
เพราะว่า มันมืดเนาะครับเนาะบ่มืดมันบ่แจ้ง
ไปออกไปเบิ่งข้างนอกค่ะแอดเขียนไว้แล้วค่ะ
เห็นตัวใดครับเห็นตัวใด
เด็กสองตัวเพิ่นว่าอาจจะปรากฏมืออื่นก็ได้ครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเด็กสองตัวปูเพิ่นก็บ่ทันว่าเด้อครับเด้อรอสักพักก่อนครับ
ครับ
ไป ไปมากกับภาคอีกนะ
แล้วมานี่ได้เขียนเลขไว้บ่
ล้านถ้ำนะจ๊ะเนาะ แต่ตอนนี้จักทุ่ม
เดี๋ยวนี้ลมมันพัดเพี้ยนครับมันเลย เหลือบ่เห็นตัว
เห็นเป็นตัวใดครับ
คือตัวเลขก็คือ
คือเพิ่นอยู่บ่
577เนาะจ้ะเนาะคันเฮาตัดก็คือตัดแค่5775กับ77เท่านั้นพี่น้องโอ้ยสื่อง่ายคักเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมืออื่นเช้าแอดจะสิพาพี่พาน้องมาตามต่ออีกเพื่อว่ามีตัวเลขขึ้น
เด้อครับเด้อ
เพราะว่าปู่เพิ่นก็บอกว่าสอง
ที่ เพิ่น ปูเพิ่น
บางที่ก็อาจ
ปู่นาคเพิ่นเอาเงินทาง เฮ็ดในพิธีเนาะครับเนาะ
สิพาพี่พาน้องหรือว่า
ก็เห็นก็คือ577นะครับ
ต่อแนวทางเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าพี่น้องเพิ่นจะเห็นเป็นตัวใดก็ ตัดสินใจเอาเด้อครับเด้อ FC ครับ
แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ลงห่านสะก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
จะให้เบิ่งชัดๆนะครับเด้อ
เบิ่งกันเดี๋ยวผมมีขึ้นไปไว้
เห็นตัวใดล่ะจานี่
เห็น
พี่เห็นคือเพิ่นเห็นแล้วเนาะ
นี่แหละครับ577เด้อครับเด้อ FC ครับ
ตัดไว้ให้แล้วเด้อครับ577
โปรดพินิจพิจารณาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่แหละครับ
เด้อครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาที่หลังก็ได้
ซึ่งปูเพิ่นก็บ่ให้ชี้เด้อครับเด้อโอ้บ่เห็นครับ
577ครับ
เห็นไหมครับเด้อ ที่ปู่นาคเพิ่นได้ทำพิธีหลังจากไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับเนาะก็ได้ตัวนี้แหละครับ แนวทางนะครับเด้อ577แต่สำหรับเอ็ดเองก็เห็นบางครั้งก็เป็น3บางครั้งก็เป็น1นะครับเด้อตัวสุดท้าย573หรือ571แต่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ แต่ส่วนใหญ่เพิ่นก็ว่า577นี่แหละครับ ในงวดประจำวันที่1กันยายน64นี่นะครับ ถ้าท่านใดรักท่านใดชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1กันยายน64นี่ไว้เด้อครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ขอ ให้ FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับผม